เอา สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะ นางหยวกเน่าก็ออกมาพร่ำเพ้อพรรณนานะครับ FC นะ จะมีการเดินทางอีกแล้วนะครับ พี่น้อง FC <laughs> จะมีการเดินทางอีกแล้วครับ ชีพจรลงเท้าอีกแล้วครับ <laughs> จะเดินทางไปไหนครับ ออกไปที่มุกอินเตอร์ไงครับ ไปอะไรครับ <laughs> ไปกับคดีไงครับ ตอนนี้ก็ยิ้มทั้งน้ำตาครับ พี่น้อง FC เห็นไหมครับ อาการ ตอนนี้ง่วงนะคะ กินข้าวอิ่มใหม่ๆ ค่ะ โอ้ยนะครับ มึงอย่าเสแสร้งเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ เป็นเห็นไหมครับ ยิ้มทั้งน้ำตา เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เดินสายแล้วครับ พี่น้อง FC นะ ไปที่ไหนครับ <laughs> ไปเรื่องคดีไงครับ พี่น้อง FC เห็นไหม ไปเรื่องของคดีไงครับ คดีก็รัวๆ ไงครับ ตอนนี้ <laughs> ได้ยินข่าวว่าที่มุกอินเตอร์ก็มีคนเอาอีกแล้วครับ หนึ่งคดีอีกแล้ว <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ของใครนะครับ <laughs> โอ้ย กูไม่อยากจะพากย์ ไม่อยากจะเอ่ยนะครับ ไม่รู้เป็นของใครนะครับ อ๋อ เดี๋ยวก็เศร้าเข้าไปอีก นี่แหละค่ะ เขากลั่นแกล้งเรานะครับ <laughs> มันจะว่าแบบนั้นไง พรุ่งนี้ก็จะมีเพื่อนสาวไปด้วยนะครับ <laughs> มันว่า ใครจะจีบก็จีบได้เลยนะคะ มันว่า <laughs> เดินสายปานอันนั้น ปานพรศักดิ์วันนี้ <laughs> เดินสายปานหยัง ปานต่าย อรทัย <laughs> บ่ได้ร้องเพลงคือเขาเด้อ เดินทางขึ้นศาลแล้วครับ พี่น้อง FC เดินทางขึ้นศาลแล้วครับ ตอนนี้นะครับนะ ตอนนี้ก็อะไรครับ ยิ้มทั้งน้ำตาครับ <laughs> อุกอั่งแล้วครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ มีเรื่องมีราวไงครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ คดีป่าไม้ในนิทานเรื่องนี้ เห็นไหมครับ โอ้ ไปศาลรัวๆ เลยครับ <laughs> คือจะไปแล่นหลิ้นเลาะศาลน่ะมั้งเนาะ กระเทินหลายก็ไปเช่าเฮือนอยู่พุ้นสล่าเอ้ย บ่ต้องมาเฮือน <laughs> ซั่นก็ไปซื้อขี้ดินอยู่พุ้นนั่นน่ะ มักศาลหลายก็ได้ <laughs> ตอนนี้นะครับ การขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นว่าเล่นเลยนะครับ กรรมเวรเห็นไหมครับ กรรมมันทันตาไหมครับ พี่น้อง FC เห็นไหมครับ ผมพูดแล้วนะ เวลานั้นนะครับเนาะ มึงเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้เขา เวลาเขาโดนมึงหัวเราะเขา เห็นไหม มันไม่มีชาติหน้าหรอกครับ ชาตินี้แหละครับ เอา รับกรรมรับเวรของมึงไปนะ รับกรรมรับเวรของมึงไป ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป มันเดินทางไปหลายวันแล้วครับพี่น้อง FC เห็นไหม เดินทางไปหลายวันแล้วนะครับ เดินทางไปหลายวันแล้ว ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเดินทางตลอดครับ เดินทางตลอดครับ 31 ก็ชัยนาท
30 ชัยนาท 31 อัยการ
โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ โอ้ นั่นไง 30 31 เดินทางอีกแล้ว <laughs> ชีพจรลงเท้า ชีพจรลงแตด <laughs> โอ้ย ตาย ตายนะครับพี่น้อง FC นั่นล่ะครับ มันเป็นยังไง ฮะ เคยเป็นแต่โจทก์ใช่ไหม <laughs> ได้ยินข่าวว่าเนี่ยไปชวนอีฝาก อีฝากก็ไม่ไปบัดนี้ อีตีนอุ้งหมูก็ไม่ไป ไปจังไหนบัดนี้ ผัวสิเอาตีนให้กิน <laughs> มึงให้กูไปแน่ ไปกับ FC ก็โอนเงินให้กูอยู่ได้ล่ะ
พอได้ค่างวดรถอยู่ได้ล่ะ
พอได้ค่างวดรถอยู่ได้ล่ะเฒ่าเอ้ย กูไปนำมันก็ได้ กูบ่ได้ไปซื่อๆ เด้อ FC โอนเงินให้มาให้อยู่ได้ ไปเป็นกำลังใจมันก็ได้ กูอดไปซื่อๆ พุ้นนะ <laughs> ไปเว้านำผัวบัดนี้ อันไปนั่นได้เงินกับมันอยู่ได้ FC โอนให้อยู่ได้ พอได้ค่างวดรถอยู่ได้ เฒ่าเอ้ย พุ้นว่า <laughs> กูไปนำมันซื่อๆ ดอกนั่นน่ะ เจ้าต้องเข้าใจก่อนเด้อเฒ่าเอ้ย นะ อย่าเอาตีนข่อยกินเด้อ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC เจ้าอย่าเอาตีนให้ข่อยกินเด้อ ข่อยไปข่อยก็ได้เงินอยู่นะ <laughs> นั่นไงครับ แล้วจะไปกับใครครับทีนี้ ฮะ จะไปกับใครครับทีนี้ อ้าว รอดูนะครับพี่น้อง FC นะครับ ไม่เอาแล้วครับ ไม่ไปแล้วบัดนี้นะ มันอยู่ด้วยผลประโยชน์ครับพวกนี้ เห็นไหม ไม่ได้ไปแล้วครับพี่น้อง FC จะไปยังไงครับ อันนี้ งานใครงานมันไง ถ้าไม่มีผลประโยชน์ไม่ไปหรอกครับพี่น้อง FC อ๋อ อีนั่นกับผัวก็สิถวายตีนให้กินเด้ ไปก็บ่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำผัวกิน มันสูนเด้แม่นบ่ ไปแล้วมันโมโหเด้แม่นบ่ เนื้อข้าวก็ได้นึ่งกินแม่นบ่ กับข้าวกับน้ำหากินเอง เอาหยังเมียแม่นบ่ นะ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันแหละบัดนี้ อีฝากก็บ่ไปแล้วบัดนี้ นะคะ จะไม่ยุ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ จะไม่เกี่ยว จะไม่ยุ่งแล้วนะคะ แล้วทำไมมันถึงเอาอีโอ่งแดงเข้ามา ทำไมมันถึงเอาอีโอ่งแดงเข้ามา เห็นไหมครับ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ไม่มีคนไปกับมันไงครับพี่น้อง FC นะ ถ้าอีตีนอุ้มหมูเข้าไป ผัวมันก็จะมีการหึงการหวงกัน มีการเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไงครับพี่น้อง FC เห็นไหม มึงได้ผู้บ่าว FC บ่ มึงคือเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแท้ มึงคือแต่งโตแท้อีห่ามึง สั่งนั่นสั่งนี่มาทาแล้วครับพี่น้อง สั่งชุดสั่งนั้นมาแล้ว หน้าบ่แดงก็เฮ็ดมันแดงมานี่ หน้าบ่ดำมันคิ้วบ่ดำก็หาแนวมาทาบัดนี้ ต่างเลยบัดนี้ <laughs> กางเกงสั้นเท่าใดก็ยังว่าบ่สั้นบาดนี้ <laughs> เครื่องสมองสมางสั่งมาอีกบัดนี้ โอ้ ผัวคิดหนักแล้วครับทีนี้ คิดหนักแล้ว ไปก็บ่ได้เด้บัดนี้ มึงมีผู้บ่าว FC บ่ มึงอย่าว่ากูบ่ฮู้จักเด้อ มึงอย่าให้กูรู้เด้อ มึงตายเด้อ มึงตายคาตีนกูคัก <laughs> นั่นไงครับพี่น้อง ย่านตายคาตีน บ่ไปแล้วบัดนี้ บ่ไปกับมันเลย ไม่ไปแล้ว <laughs> พี่น้อง FC เห็นไหม บ่ไปแล้วบัดนี้ เห็นบ่ เดี๋ยวจะมีใครไปด้วยใช่ไหม พี่ประนอมไม่มีใครไป ก็เลยเอาอีโอ่งแดงเข้ามาไงครับ ในช่วงเวลานั้น แล้วอีโอ่งแดงในที่นี้นะครับเนาะ FC ก็ไม่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นพวกริ้วล้อของมัน ยูทูบเบอร์ฝั่งมันก็ไม่เอาอีนี่นะครับ ในเมื่ออีนี่เข้ามาปุ๊บ ความชิบหายเข้ามาทันที <laughs> ความหายนะเข้ามาเลย เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาใครไปด้วยครับ ตอนนี้ก็ยิ้มทั้งน้ำตาเลยครับ เห็นไหมครับ กรรมเวรไงครับ มันมาถึงแล้ว ใครจะไปด้วยตลอด คนอื่นเขาก็มีครอบครัว แม่น มีครอบครัวเด้เนาะ บ่นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้ผัวกิน บ่หากับข้าวกับน้ำ พะวองพะวองไปกับผัว ไปกับหมู่นี่เนาะ ไปกับอีนี่ก็มาเอาตีนให้กินตั๊ว คนเฮานั่นน่ะ เวียกการงานบ่เฮ็ดเนาะ แม่นบ่ จะว่าจั่งใด เวียกงานการบ่เฮ็ดแหม เฒ่าเอ้ย ข้อยไปนี่ข้อยก็ได้เงินอยู่ได๋ FC ก็ให้อยู่ได๋ พอได้ค่างวดรถอยู่ได๋ ไปแต่ละเทื่อก็ได้ FC ก็โอนให้อยู่นะ <laughs> โอ้ย มึงไปหาสิแตกหยัง ข้าวก็บ่ได้กิน เฮ็ดเวียกก็บ่เฮ็ด มีแต่กูเฮ็ดผู้เดียว <laughs> โอ้ย ก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันแหละแม่นบ่ นะ ไปตลอดไงครับพี่น้องนะ ถ้าจะไปนู่นไซนงไซนาทเนี่ยก็ร้ายครับพี่น้อง FC ยิ่งหึงหวงกันอีกบัดนี้นะ มีการถวายส้นตีนให้กินแน่นอนครับ <laughs> ใช่ไหมพี่ประนอม นี่แหละครับ มันเป็นแบบนี้ไง แล้วทำไมมันถึงเอาอีโอ่งแดงเข้ามา มันเป็นเพราะแบบนี้ไง ไม่มีใครไปด้วยนะ
อีโอ่งแดง โสดแน่นอนมัน
เหรอ อีโอ่งแดงก็โสดเด้อ
ไปถึงไหนถึงกัน
ไปถึงไหนถึงกันครับ โสดบัดนี้ อีกะนะก็โสดตายบัดนี้ นี่ก็ โอ้ ไปนำเดียวคักเลยครับ
อันนี้ก็เลี้ยงเดี่ยว
อันนี้ก็เลี้ยงเดี่ยว อีนั่นก็โสตายบัดนี้ เออ ไปด้วยกันแหละครับทีนี้ เออ เอา รอดู รอดูนะครับนะ ในเรื่องนี้นะครับนะ เออ